เมื่อองค์รัชทายาทต้องสลับร่างกับยายแม่ค้าสาวเสียสติ แถมยังความจำเสื่อมอีก นี่มันเรื่องบ้าอะไรเนี่ย ซีรีส์ rom-com ซากึกขายขำเรื่องใหม่ โดยสายฮาไม่เก็บทรง คิมเซจองและ KangTaeOh กับชะตาที่เปลี่ยนแปลงเกินไปเปล่า ขององค์รัชทายาทอีคัง ผู้สืบทอดบัลลังก์ที่ต้องทนรับภาระหนักอึ้ง และฝันถึงวันแก้แค้นทุกคืน แต่ก่อนจะสู้กับใคร ต้องสู้กับเธอก่อน เพราะจู่ๆสองคนก็สลับร่างกัน พักดาวอี รับบทโดยคิมเซจอง นักขายยุคโชซอน แพรวพราวชวนทุกคนให้ปักตะกร้า ชาวบ้านใช้ของนางทุกวัน บันเทิงเล่นใหญ่ละซีนนี้ และที่เขาเศร้าอยู่เนี่ย ไม่ใช่เพราะใคร ก็เพราะเธออีก จริง ๆ นางเป็นถึงพระชายาที่คนรอบตัวต่างกันปกปิด ไม่ให้องค์ชายรู้ว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ แต่สุดท้ายด้ายแดงแห่งโชคชะตา ก็พาให้ทั้งคู่กลับมาบรรจบสบสายตาอีกครั้ง เตรียมตัวเข้าเฝ้ายายแม่ค้าในร่างองค์ชาย และโดนองค์ชายป้ายยาในร่างแม่ค้าสาว ว้าวุ่นปั่นป่วนกันทั้งวัง เมื่อสองคนแอบมาเจอกันอยู่นั่นล่ะ Moon River เงาจันทร์สลับร่าง สลับร่างแฝงรักกันให้วุ่น สุดขั้วเกินจินตนาการ ดูซีรีส์ซับไทย พร้อมกันได้ที่ Viu เท่านั้น